สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าศูนย์ห้า อีกหนึ่งวัน วันนี้เราจะมา กระทืบโกเคสึอีกหนึ่งครั้ง ของโกเคสึลูกรัก อันดับที่ สิบเก้า ของเซิร์ฟเวอร์ ข้ออย่างนี้ ข้อจักรพรรดิเด็ก อยู่กับอ๋อคอจักรพรรดิเด็ก ไป กระทืบโกเคสึกัน ฝังสีเงาไปก่อนเลย โชะ ชั่ว โอ้ย ลืมข่าวบ่ตาย <laughs> คิงเอนจิน บล็อกลูกไฟไปสองลูก มา ฝังสีเงาคืนมา โชะ เรียบร้อย โอ้ย เราโลปูบอมกับปอซอยยังเลย ตึง ตึง สี่ล้านเจ็ด อื้อหือ ฟูบุกิกับไปหวัน ก็นำไป เหลือเท่าไรก็สองล้านเนาะ เหลือสองล้านกว่าเหลือต้องข่อยดำล้านนี่เว้ย มา หืม เปิดก่อนอีก King Engine ตึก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  โชว์ เหลือหกลูก มา ฝังสีเงา ชั่ว โชว์ เรียบร้อย โอ้โหย คอปูบอมกับบอซอยยังเลย ตึง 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 ตูม <laughs> นก โอ้ย นกไปวันเลย นก นกข่อย เอิ้นอันนั้นเนาะ เลือดล้านเดียวนึงโกเคซึข่อย มา โกเคซึ ตึง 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 ลบล้าง อื้อหือ ชั่ว สามแสน มา เทิร์นที่สาม โซนิกฝังสีเงาใส่ปูบอม โชว์ โอ้ โลยังหนา เอ้า ผมมีลูกไฟใส่แล้วทางผุน เอาซอยบ่ได้แล้ว ตึง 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 เสย <laughs> กระทืบตัวนี้กัน กระทืบไป โซนิกกันช่วงนี้ ตึง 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 เรียบร้อย เสย มันเรียกว่าอยู่ไซโคนหมุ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 น ติดโล มาโซนิกฝังสีเงาเซปูบอม ติดไม่ย่อท้อ เรียบร้อย นะ ไม่มีลูกไฟใจละทางคุณ <laughs> ตึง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 โอ้ยอีการับแรงกระแทกดีขนาด <laughs> ระเบิดมากกว่าสิบ่ตายบ่วะ <laughs> ล้านห้า เอายังยังยังล้านหายังหมุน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  ฝังสีเงาไป ชูเรียบร้อยไปวัน ตึง นะ ตึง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 เก้าแสนห้า ยังบ่ระเบิดอีก อ่ะ ลูกเตะพิทักษ์โลกตึงตึง ตึง <laughs> ใครว่าแล้ววะ อีการะเบิดหน้ากากวางเข้าไปวันเลย ชูเข้าไป ตีธรรมดามาอีก ทางข่อยลูกไฟเหลือๆ ตึงตึงตูมหาย เป็นการดวลกันระหว่างโอ้ย เรียบร้อยได้นัดเดียวตึงตึง ตึงโอ้โหตีคอยทวะ ตีเบามากมา ของจริงอยู่นี่ คุณดิ <laughs> ของจริงอยู่นี่อาจารย์ตีพ่อกระจึงยัง มา ไปขึ้นมาอีก ตึงตึงตึงเรียบร้อยโอ้ย คอปูบอมพอซอยยังได้คอปูบอมเลย โอเคครับคลิปนี้ก็พอแค่นี้